สวัสดีครับ มาพูดกันถึงเรื่องความสนุกของชีวิต อันว่าความสนุกนั้นอาจจะมี หลายประเภท บางคนบอกว่า หากินของอร่อยก็เป็นความสนุก บางคนบอกว่าได้ฟังเสียงดีๆก็เป็นของสนุก บางคนบอกว่าได้ไป ในสถานที่ดีๆ ที่ถูกอกถูกใจ บางคนก็บอกว่าอยู่กับคนนั้นคนนี้แล้วสนุกนะ เพราะฉะนั้นความสนุกนั้น มี หลายประเภทหลายอย่างล้วนแต่เป็นความสนุก นั่นคือเป็นความสนุกของชีวิตนะ ชีวิตนั้น ต้องการความสนุกหลายอย่างมากมายเหลือเกิน บางคนนั่นจะเห็นว่าสนุกเกือบตายก็มี บางคนเนี่ยรักสนุก แต่ก็ได้ทุกข์สนัดที่ท่านกล่าวไว้อย่างนั้นนะ บางคน ต้องการความสนุก เสี่ยงตายก็มีนะ แต่ก็มีข่าวที่ฟังมาล่าสุดในประเทศจีนนะครับ เขาเป็นการห้อยโหน เสี่ยงตาย อ่า เป็นอะไรเชือก ขึงระหว่างเหวอะฮะอีกฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ให้คน มีแผ่นกระดานให้พอกระโดดพอก้าวข้ามได้ ก็มีเด็กผู้ชาย คนจีนคนหนึ่งนะครับที่มีข่าวปรากฏแพร่หลายในวันสองวันนี้นะครับ รู้สึกจะเป็นผู้ปกครองนะฮะ เมื่อเด็ก ตกไปแล้วนะฮะผู้ปกครองก็จับนะจับมือมือหลุดไปจับเสื้อได้สุดท้ายก็ ตัวเด็กนั้นหลุดออกจากเสื้อนะครับหล่นลงไปข้างล่าง ร้องไห้โฮกันเลยสุดท้ายก็เห็นว่าเด็ก เด็กปลอดภัยอยู่นะครับตอนนี้ก็ อาการบาดเจ็บ นี่ก็สนุกเกือบตายนะฮะเพราะฉะนั้นสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็น เด็กผู้ใหญ่คนแก่ต้องการความสนุกของชีวิต แล้วผมก็จะพูดเรื่องอะไรครับผมก็พูดเรื่องความสนุกเหมือนกัน ความสนุก อย่างผมนี่นะ ที่มาพูดนี่ก็นึกเป็นสนุกเหมือนกัน จะเรียกว่าสนุกนึกก็ได้ แต่ก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าสนุกนึกนั้น ก็ คงอยู่ในส่วนของมโนกรรม คือเป็นการกระทำทางใจอย่างเดียวคือนึก บางคนเรียกว่าวิจัยขบคิด นะที่ท่านบอกมันฟังจะเป็นบัณฑิตมันขบคิดจะเป็นนักปราชญ์ บางคนก็ คิดคติหรือว่าคำรวบยอด เป็นคำคม เป็นจินตกวี คือกวีเกี่ยวกับความคิด นี่ก็คือสนุกนึกนะฮะ แต่ว่าท่านนึกอย่างเดียว ไม่เอาออกมาพูดไม่ ทำให้ปรากฏโดยลายลักษณ์อักษรก็ดีด้วยภาพก็ดีอะไรก็ดี ก็จะไม่ดังนะ แต่แค่นึกแล้วไม่พูดก็จะไม่ดังออกมาเป็นเสียงนี่ เพราะฉะนั้นที่ผมพูดนี้ก็เป็นความสนุกเหมือนกัน สนุกในเรื่องอะไรครับ สนุกคนเราไม่เหมือนกันกับผมอาจจะต้องกล่าวเกี่ยวกับเรื่องตัวเองก็ขอประทาน โทษตั้งแต่ต้นเลยนะครับ โดยอุปนิสัย ที่จะกล่าวนี้ไม่ได้ว่าจะกระทบกระทั่งผู้อื่น คนเรามีความสนุกไม่เหมือนกัน อย่างกับผมนี่นะครับ อุปนิสัยแล้ว ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ อย่าว่าแต่เหล้าเบียร์ยังไม่กิน แต่เราเห็นเพื่อนๆไปเราก็ไม่ เห็นเป็นเรื่องแปลกเป็นธรรมดาคนเราชอบอะไรสนุกไม่เหมือนกัน นี่อ่ะเราถามว่า ขาดตรงนี้แล้วผมหมดสนุกไหมก็ตอบเลยว่าผมยังไม่หมดสนุกนะครับ มันก็จะมีเรื่องสนุกอย่างอื่น เหมือนกับเราเมื่อเราชีวิตโสดนะแล้วก็สนุกอีกอย่างอย่างคนโสด เมื่อมีคู่ เราก็ต้องหาทางปรับวิธีคิดให้สนุกกับการมีคู่ให้ได้นี่เป็นอย่างนั้น อ่ะ ความสนุกนี้ ก็มีหลายอย่างต่างประการนะครับ เช่นที่ผมจะกล่าวมานี้คือมาพูดเช่นนี้ ก็ ให้เห็นเป็นเรื่องสนุก ว่าเออวันเวลาล่วงเลยไปผ่านไป เราจะได้ฝากรอยอะไรไว้กับกาลเวลา ก็ให้เป็นเรื่องสนุกพูดกัน อย่างที่กล่าวแล้วนะครับ บางอย่าง แม้แม้เพื่อนสนิทกันก็อาจจะเห็นไม่ตรงกันในเรื่องของความสนุกอย่างที่กล่าวแล้วนะครับ บางท่าน เอาไม่ต้องไปถึงบางท่านเอามาถึงตัวเราเนี่ยอย่างผมนี่ ถามว่าเคยลองสุรามีไรไหม มีเพื่อนแอบเอาใส่ หนึ่งฝาไว้กับน้ำดื่มนะฮะ ก็รู้สึกมึนหัวและคิดว่าโอ้นี่ไม่เราไม่ชอบละ จะเป็นด้วย ไม่ถูกกับจริตสุราเมรัยหรือว่า ด้วยอธิษฐานบารมีหรืออำนาจกำลังใจที่อธิษฐานจะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้ ไม่ถนัดเลยนะครับ อันนี้ อ่ะในส่วนของบุหรี่อ่ะบางคนบอกว่าเออเพลินดีอะไรดีก็ ไม่ถนัดอีกเห็นเป็นกลิ่นเหม็นไปอีกเนี่ย เพราะฉะนั้นความสนุกคนเราไม่เหมือนกันอันนี้ยกตัวอย่าง อ่ะมีคำหนึ่งนะครับบางท่านสนุกนึก แต่เป็นการนึกอย่างสูงอย่างละเอียดสนุกละเอียดกว่าสนุกนึกธรรมดา มีคำหนึ่งคำว่าฌานกีฬาคือการละเล่นด้วยฌานด้วยการเข้าฌานเข้าสมาบัตินี่อันนี้ก็เป็นสนุกในการฝึกจิตให้สงบ เกิดอิทธิฤทธิ์เกิดมโนมยิทธิหรือว่าฤทธิ์ทางใจอันนี้ก็เป็นความ สนุกแต่ละเอียด สุขกับสนุกนี่ ว่าจริงๆแล้วนะครับก็ มีความเหมือนกันและต่างกัน สุขนั้นเข้าใจว่าน่าจะละเอียดกว่าสนุก เพราะว่าสนุกนั้นอาจจะเป็นเปลือกๆเนาะ ถึงมีคำว่ารักสนุกทุกถนัดเนี่ยบางคนคิดว่าอันนี้สนุกสุดท้ายสนุกเกือบตายบางคนสนุกถึงตายเลยก็มี แต่สุขนั้นก็มีเป็นประเภทไปอีก สุขอย่างเปลือกๆสุขอย่างละเอียดก็มีอีก แล้วก็มีสุขทางกายก็มีนะแล้วก็สุขทางใจก็มีนี่ความสุข เพราะฉะนั้นจะชี้ชัดลงไปเรื่องอะไรนี่นะครับ เรา ก็มาพูด มา ทำให้เรื่องเป็นเรื่องสนุกไปละกัน ในโลกโซเชียลนี้ มันก็เชี่ยวมันก็แรงนะครับ โซเชียลแปลว่าสังคมนะสังคมโลกออนไลน์ นี่ ก็ เราก็ถ้าเราอยู่อย่างมีสติก็สนุกไปอีกอย่างหนึ่ง เมื่อมีข่าวชักให้รักชักให้ชังชักให้โลภชักให้โกรธชักให้หลง ข่าวนั้นสื่อนั้นจะชวนชักให้รักโลภโกรธหลงไปเรื่อยๆ แต่ว่า สติ จะเป็นตัวกลั่นกรองว่าอันนี้ใจเราหวั่นไหวไปกับ ความรักโลภโกรธหลง หรือมีสติอยู่กับตัว มีสติอยู่กับตัวกลัวอะไรชีวิตไม่ปลดปลงคงได้ดี สติมาสุขเมธติ ผู้มีสติย่อมมีความสุขสติมัตโตสถาพัฒทังความเจริญย่อมมีแก่ผู้มีสติทุกเมื่อ สติโรกัสมิชาคโรสติเป็นธรรมเครื่องตื่นในโลกเนี่ย เนี่ยแค่สนุกพูดไปอย่างนี้นะครับ คำพระบาลีก็ตามมาอ่ะบางท่านก็อาจจะสนุกพูดนึกไว้อีกว่าดูคำครึจ้ะยกคำวัดพระบาลีขึ้นมาแต่กระผมส่วนตัวเห็นเป็นคำ ส่วนตัวนะ นึกเป็นคำเท่นะที่ผมได้พูดพระบาลีเพราะอะไร เราท่องจำมาตั้งแต่เป็นพระเป็นเณรเป็นพระ แล้วก็พูดไปก็เป็นการ สั่งสมปัญญาบารมีทบทวน นะครับ จำขึ้นใจในวิชาดีกว่าจดจำไม่หมดจดไว้ ดูเป็นครูสอนจดได้จำทำวิชาถาวร เป็นอากรเกียรติคุณนุกูลการนี่ บางครั้งการพูดพระบาลี อย่างเช่น ปัญอติโรจติปัญญายะสัมมาสัมพุทธสาวโกพระสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมเจริญรุ่งเรืองด้วยปัญญา ปัญญาชิเวชีวิตมหุเศรษฐัง นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวถึงชีวิตของผู้ดำเนินไปด้วยปัญญาว่าเป็นชีวิตประเสริฐที่สุด ปัญญา โรกัสมิปัจโชโตปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก และจะพูดอย่างนี้ ก็สนุกอีกเหมือนกันนึกถึง บทพระบาลี เป็นการ ทำใจให้เอิบอิ่มในพระธรรมโมชะ บางท่านสนุกนึกภาวนาให้ได้ที่ นึกถึงบทภาวนาซึ่งจะเป็นเครื่องผูกใจที่เรียกว่าคาถาเนี่ยความจริงคือผูกใจให้สงบ อย่างผมนี่ส่วนตัวบางทีนึกครึ้มขับขี่รถไป ก็จะภาวนาคาถาผูกใจไปเช่น นะมะพะทะมะพะทะนะพะทะนะมะทะนะมะพะเนี่ย นะมะพะทะมะพะทะนะพะทะนะมะทะนะมะพะเนี่ยสงบใจ คิดให้เป็นวิทยาศาสตร์นะฮะ ไม่ได้ชวนให้หลงงมงายอันนี้คือเมื่อใจ นิ่งนะยิ่งคิดยิ่งดิ้นจะสิ้นคิดหยุดคิดสักนิดจะคิดได้ หรือว่าภาวนาควบคู่ไป อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ หรือจะควบหัวใจธาตุถีไปด้วยธาตุสี่ไปด้วยว่าอิติปิโสวิเสเสอินะอิเสเสพุทธนาเมอิมะอิเมนาพุทธตังโสอิภะอิโสตังพุทธปิติอิทะ อ่ะก็ดี หรือว่า จะเจริญบทที่รู้ให้เกิดความเอิบอิ่มใจเช่นพระคาถาสุนทรีวานีว่ามุนินทวัฒนัมพุชคปะสัมภวะสุนทรี ปานินังสรนังวานีไมหังปินยตัมมะนังซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า พระวานีคือพระสัทธรรมอันงดงามสมภพในห้องแห่งบงกฎกล่าวคือพระโอษฐ์ของพระจอมมุนี เป็นที่พึ่งแห่งปณชาติทั้งหลายโปรดยังใจของข้าพเจ้าให้เอิบอิ่มเทินก็เป็นเรื่องความสนุกความสงบสุขสงบ นะครับ ความสุขสงบก็นึกถึงนะบางคนมีครองชีวิตโสด ก็มีความสุขสงบอีกอย่าง มีชีวิตคู่ก็สุขสงบอีกอย่างบางท่านก็กล่าวไว้เลยนะ อยู่คนเดียวเปลี่ยวกายสบายแต่ไม่สนุก อยู่ร่วมสองคองทุกสนุกแต่ไม่สบายนี่ มันพูดถึงเรื่องความสนุกของชีวิตนั้นมากมายเหลือเกิน ก็เชื่อว่าคงจะไม่จบด้วย อี พี หนึ่งนี้แน่นอนนะครับ ผมก็ กล่าวอารามบทพจนกถา เรื่องความสนุกของชีวิตก็ถือว่ายุติไว้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที สวัสดีครับ